หยุดเข้าใจผิดได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่พูดถึงธรรมะจะเป็นคนดีเสมอไป พระพุทธเจ้าชี้ชัดถึง 5 สัญญาณที่คุณต้องดูให้ดีก่อนจะมอบศรัทธาให้ใคร สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้แสวงหาปัญญาทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ว่าบางครั้งศรัทธาอันบริสุทธิ์ที่เรามีต่อคำสอนดีๆ ความตั้งใจจริงของเราที่อยากจะทำบุญ สร้างกุศล หรือความปรารถนาที่จะหาที่พึ่งทางใจ มันกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา เคยสงสัยไหมคะ ว่าความเชื่อของเรากำลังถูกใครบางคนใช้เป็นเครื่องมือ เป็นสะพานเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้ ความเอะใจเล็กๆ ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ และคุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมครูของเราได้ทรงตระหนักและตักเตือนพุทธบริษัทมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน พระองค์ทรงเห็นทะลุปรุโปร่งไปถึงกิเลสในใจของมนุษย์ ว่ามีคนบางประเภทที่พร้อมจะฉกฉวยเอาความศรัทธาของผู้อื่น มาเป็นเครื่องมือเพื่อสนองความอยากของตนเอง วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดกันเพื่อให้หวาดระแวง หรือมองโลกในแง่ร้ายนะคะ แต่เราจะมาเปิดดวงตาแห่งปัญญา มาเรียนรู้ที่จะมองคนให้ทะลุถึงแก่นแท้ข้างใน ด้วยหลักการที่พระพุทธองค์ส่งมอบให้เป็นเกราะป้องกันตัวเราเอง เราจะมาเจาะลึกกันอย่างละเอียดถึง 5 สัญญาณอันตรายที่จะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่า ใครคือผู้ที่ควรค่าแก่การมอบศรัทธา และใครที่เราควรจะเดินหนีให้ไกลที่สุดค่ะ ก่อนที่เราจะไปดู 5 สัญญาณนั้น เราต้องมาปูพื้นฐานความเข้าใจกันก่อนสักนิดนะคะ ว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงให้ความสำคัญกับการพิจารณาบุคคลมากขนาดนี้ ในพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราเชื่อใครง่ายๆ เพียงเพราะเขาดูน่าเลื่อมใส หรือเพราะเขาพูดจาไพเราะอ้างอิงหลักธรรม แต่ทรงสอนให้เราใช้ปัญญาควบคู่กับศรัทธาเสมอ ในสิงคาลกสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องมิตรเทียม หรือมิตรปฏิรูปักษ์เอาไว้อย่างชัดเจนมากค่ะ มิตรเทียมก็คือเพื่อนไม่นัสตยา เพื่อนปลอมๆที่คบเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ไม่ได้มีความจริงใจให้กัน พระองค์แบ่งมิตรเทียมไว้ 4 ประเภทด้วยกันค่ะ
1 คือ คนปอกลอก คือคนที่จ้องจะเอาแต่ได้อย่างเดียว 2 คือ คนดีแต่พูด คือคนที่พูดจาไพเราะแต่ไม่เคยลงมือทำจริง 3 คือ คนหัวประจบ คือคนที่ต่อหน้าเราก็พูดอย่าง ลับหลังก็พูดอีกอย่าง และ 4 คนชักชวนในทางฉิบหาย คือคนที่ชวนเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ในบรรดามิตรเทียมทั้ง 4 ประเภทนี้ ประเภทที่อันตรายที่สุด และมักจะแฝงตัวมาในคราบของความศรัทธา ก็คือ มิตรปอกลอกนั่นเองค่ะ คนประเภทนี้มีศิลปะในการพูด มีความสามารถในการสร้างภาพลักษณ์ให้น่าเชื่อถือ พวกเขาจะเข้ามาในชีวิตเราในฐานะผู้ให้ทางจิตวิญญาณ แต่เป้าหมายที่แท้จริง คือการตักตวงผลประโยชน์จากเราไปให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง แรงงาน หรือแม้กระทั่งการควบคุมชีวิตของเรา ดังนั้นการพิจารณาบุคคลจึงไม่ใช่การจับผิดค่ะ แต่มันคือการป้องกันตัวเราเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิตรปอกลอกในคราบนักบุญ ไม่ให้ศรัทธาของเราต้องมัวหมอง และไม่ให้เส้นทางสู่ปัญญาของเราต้องสะดุดหยุดลงเพราะคนเหล่านี้ เอาละค่ะ และก่อนที่เราจะไปใช้เครื่องสแกน 5 ข้อนั้น เราต้องมีหลักการในใจที่ถูกต้องเสียก่อนค่ะ หลักการนี้สำคัญมาก เพราะมันคือรากฐานของความเป็นชาวพุทธที่ตื่นรู้ พระพุทธองค์ไม่ได้ต้องการให้เราเป็นทาสของความเชื่อ แต่ต้องการให้เราเป็นเจ้าของปัญญาของตนเอง มีพระสูตรหนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือกาลามสูตร หรือที่รู้จักกันว่าเป็นกาลามสูตรกังขานิยฐาน10ซึ่งเปรียบเสมือนกฎบัตรแห่งการตั้งคำถามและอิสรภาพทางความคิดในพระพุทธศาสนาค่ะ พระองค์ทรงสอนชาวกาลามะว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะฟังตามๆกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะทำตามๆกันมาเป็นประเพณี อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะข่าวลือ อย่าเพิ่งเชื่อโดยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าเพิ่งเชื่อโดยการอนุมานคาดคะเน อย่าเพิ่งเชื่อโดยการตรึกตามอาการที่ปรากฏ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะมันตรงกับความคิดเห็นของเรา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดดูน่าเชื่อถือ และอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าสมณะหรือครูผู้นี้เป็นครูของเรา
แต่เมื่อใดที่ท่านรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมะเหล่านี้เป็นอกุศล เป็นสิ่งที่มีโทษ ผู้รู้ติเตียน เมื่อนำไปปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เพื่อทุกข์ ก็พึงละเสีย และเมื่อใดที่ท่านรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมะเหล่านี้เป็นกุศล เป็นสิ่งที่ไม่มีโทษ ผู้รู้สรรเสริญ เมื่อนำไปปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข ก็พึงเข้าถึงและปฏิบัติตามธรรมนั้น เห็นไหมคะ นี่คือสุดยอดแห่งการมอบอำนาจทางปัญญาคืนให้กับเราทุกคน พระพุทธเจ้ากำลังสอนให้เราใช้โยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาโดยแยบคาย ใช้ตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ ดังนั้น 5 สัญญาณที่เรากำลังจะเรียนรู้กันต่อไปนี้ จึงไม่ใช่การจับผิดอย่างที่บอกไป แต่เป็นเครื่องมือในการพิจารณาโดยแยบคาย ตามหลักกาลามสูตรนี่เองค่ะ เป็นการใช้ปัญญาของเราเองในการคัดกรองบุคคลและคำสอน เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าศรัทธาที่เราจะมอบให้นั้น จะนำเราสู่ความเจริญ ไม่ใช่ความเสื่อม เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกถึง 5 สัญญาณอันตราย ที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนไว้ เพื่อเป็นเครื่องสแกนคนรอบตัวเรา โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องของความเชื่อและศรัทธา ลองตั้งใจฟังและพิจารณาตามไปทีละข้อนะคะ สัญญาณอันตรายที่ 1 คือ คนที่ไม่จริงใจ สังเกตได้จากคำพูดที่ไพเราะ แต่การกระทำกลับตรงกันข้ามกับหลักศีลธรรม นี่คือสัญญาณข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดค่ะ คนประเภทนี้มักจะมีวาทศิลป์เป็นเลิศ พูดจาโน้มน้าวใจเก่ง อ้างอิงหลักธรรมคำสอนได้คล่องแคล่ว ฟังแล้วดูน่าเลื่อมใสศรัทธาเหลือเกิน เขาอาจจะเทศนาเรื่องเมตตากรุณา การปล่อยวาง ความไม่ยึดติด จนเราเคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดเหล่านั้น แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองลึกลงไปกว่านั้นค่ะ ให้มองไปที่การกระทำ ลองสังเกตพฤติกรรมของเขาในเวลาที่ไม่มีใครเห็น หรือเวลาที่เขาอยู่กับคนที่ด้อยกว่า เขายังคงมีความเมตตาเหมือนที่พูดหรือไม่ เขายังคงไม่ยึดติด ไม่โลภเหมือนที่สอนเราหรือเปล่า
หลายครั้งที่เราจะพบความจริงที่น่าตกใจค่ะ ว่าคนที่พูดเรื่องการไม่เบียดเบียน เบื้องหลังกลับข่มเหงรังแกลูกศิษย์หรือคนในปกครอง คนที่สอนให้ปล่อยวางในทรัพย์สิน กลับใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อ สะสมของมีค่า หรือเรียกร้องเงินทองจากลูกศิษย์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คนที่สอนเรื่องความซื่อสัตย์กลับมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางผิดลูกผิดเมีย หรือประพฤติผิดในกาม พฤติกรรมเหล่านี้มันสะท้อนถึงการขาดศีลอย่างรุนแรงค่ะ ศีลไม่ใช่แค่ข้อห้ามนะคะ แต่มันคือพื้นฐานของความดีงาม คือความปกติของมนุษย์ผู้มีใจสูง คนที่ไม่มีศีลก็เปรียบเสมือนภาชนะที่รั่ว ไม่ว่าจะเทน้ำดีคือคำสอนดีๆลงไปมากแค่ไหน มันก็ไม่สามารถเก็บกักเอาไว้ได้ คำพูดของเขาจึงเป็นเพียงแค่ลมปากที่ไร้ซึ่งความจริงใจรองรับ ดังนั้นเมื่อเจอใครที่คำพูดกับการกระทำสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง จงอย่าลังเลที่จะตั้งคำถามค่ะ อย่าปล่อยให้ความไพเราะของคำพูดมาบดบังความจริงที่ซ่อนอยู่ในการกระทำของเขา เพราะนี่คือสัญญาณแรกของคนที่กำลังใช้ธรรมะเป็นเพียงเปลือก เพื่อห่อหุ้มกิเลสของตัวเองเอาไว้
สัญญาณอันตรายที่ 2 คนที่หวังแต่ผลประโยชน์ สังเกตได้จากพฤติกรรมที่เข้าหาเราเพียงเพื่อหวังจะได้ ไม่เคยคิดที่จะให้ สัญญาณข้อนี้คือลักษณะเด่นของมิตรปอกลอกที่เราได้พูดถึงไปในตอนต้นนั่นเองค่ะ คนประเภทนี้จะมีความเชี่ยวชาญในการสร้างความสัมพันธ์ แต่เป็นความสัมพันธ์แบบทางเดียว คือทุกอย่างต้องไหลเข้าหาตัวเอง ลองพิจารณาดูนะคะ เวลาที่เขาเข้ามาในชีวิตเรา เขามักจะเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นถึงปัญหาหรือความทุกข์ของเรา จากนั้นก็จะเสนอตัวเป็นทางออก เป็นผู้ที่จะช่วยให้เราพ้นจากปัญหานั้นได้ แต่การช่วยเหลือนั้นมักจะมีเงื่อนไขแฝงอยู่เสมอ เงื่อนไขนั้นอาจจะเป็นการบริจาคเงินจำนวนมากเพื่อแก้กรรม การซื้อวัตถุมงคลในราคาที่สูงเกินจริงเพื่อเสริมบารมี การอุทิศแรงกายแรงใจทำให้เขาได้ประโยชน์เต็มๆ หรือแม้กระทั่งการเรียกร้องให้เรามอบทรัพย์สินมีค่าให้ โดยอ้างว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่
ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันจึงไม่ใช่ความสัมพันธ์ของกัลยาณมิตรที่จะช่วยชี้ทางสว่างให้แก่กันด้วยใจบริสุทธิ์ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนที่ไม่เป็นธรรม เรามอบทั้งศรัทธา ทรัพย์สิน และเวลาของเราให้ไป แต่สิ่งที่เราได้กลับมาอาจเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆ หรือคำปลอบโลมที่ทำให้เรารู้สึกดีไปวันๆ แต่ไม่ได้ช่วยให้ปัญญาของเรางอกงามขึ้นเลยแม้แต่น้อย ลักษณะของคนเหล่านี้คือ พวกเขาจะคิดถึงแต่เรื่องจะเอาอะไรจากเราได้บ้าง เขาคิดถึงเราเมื่อเขาต้องการเงิน เขาคิดถึงเราเมื่อเขาต้องการคนช่วยงาน แต่ในยามที่เรามีความทุกข์จริงๆ หรือต้องการคำปรึกษาที่มาจากใจจริง พวกเขามักจะหายตัวไป หรือให้คำตอบแบบปัดๆ เพราะมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์อะไรกับตัวเขา พระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้ให้หรือที่เรียกว่าทาน แต่ทานที่แท้จริงคือการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เพื่อลดความตระหนี่ในใจเรา ไม่ใช่การให้เพื่อหวังผลตอบแทนจากผู้รับ หรือถูกบีบบังคับให้ให้ด้วยวาทกรรมทางความเชื่อต่างๆ หากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับใครบางคนมันมีแต่เรื่องของให้ฝ่ายเดียว และเป็นการให้ที่เต็มไปด้วยความอึดอัด จงระวังให้ดีค่ะ เพราะคุณอาจจะกำลังตกอยู่ในวงโคจรของมิตรปอกลอกเข้าแล้ว สัญญาณอันตรายที่ 3 คนที่ใช้ความเชื่อเป็นเครื่องมือ สังเกตได้จากการชักจูงด้วยอามิสสินจ้าง สิทธิพิเศษ หรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกินจริง
นี่เป็นกับดักที่ทรงพลังมาก เพราะมันเล่นกับความโลภและความอยากได้อยากมีที่ซ่อนอยู่ในใจของมนุษย์เราทุกคนค่ะ คนที่แสวงหาประโยชน์จากศรัทธา รู้ดีว่าวิธีที่เร็วที่สุดที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินและการเชื่อฟัง ก็คือการเสนอสิ่งที่คนอยากได้มากที่สุด พวกเขาอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการขอตรงๆ แต่จะมาในรูปแบบของการแลกเปลี่ยนที่ดูน่าดึงดูดใจ เช่น ทำบุญกับที่นี่สิ แล้วจะถูกหวยรวยเบอร์ จะค้าขายร่ำรวย ซื้อวัตถุมงคลชิ้นนี้ไปบูชา แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย มีอำนาจวาสนาเหนือคนอื่น มาเป็นศิษย์เอกของฉันสิ แล้วจะได้รับพลังพิเศษ จะมีตาทิพย์หูทิพย์
คำพูดเหล่านี้มันจี้ตรงไปยังจุดอ่อนในใจของเรา แทนที่จะสอนให้เราพึ่งพากรรม คือการกระทำของตัวเอง กลับสอนให้เราไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แทนที่จะสอนให้เราสร้างเหตุแห่งความเจริญด้วยความเพียรพยายามและสติปัญญา กลับสอนให้เราใช้เงินซื้อทางลัดสู่ความสำเร็จ สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือการอ้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่พิสูจน์ไม่ได้พวกเขาอาจจะอ้างว่าสามารถสื่อสารกับเทพเทวดาได้ สามารถมองเห็นอดีตชาติ หรือสามารถดลบันดาลสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ตามใจปรารถนา เรื่องราวเหล่านี้มันสร้างความตื่นตาตื่นใจ และทำให้หลายคนยอมมอบกายถวายชีวิต มอบทรัพย์สินทั้งหมดที่มีให้ เพียงเพื่อหวังว่าตนจะได้รับอานิสงส์จากปาฏิหาริย์เหล่านั้นบ้างพระพุทธเจ้าเองแม้จะทรงมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย แต่พระองค์ก็ไม่เคยใช้อิทธิฤทธิ์เพื่อโอ้อวด หรือเพื่อแลกกับลาภสักการะเลย พระองค์ทรงยกย่องอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือปาฏิหาริย์แห่งคำสอนว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เพราะคำสอนเท่านั้นที่จะเปลี่ยนคนจากผู้มืดบอดให้กลายเป็นผู้มีปัญญาและหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ยินคำชักชวนที่เน้นเรื่องผลประโยชน์ทางโลก เน้นเรื่องทางลัด เน้นเรื่องปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ เพื่อแลกกับเงินทอง หรือการเชื่อฟังอย่างไม่มีเหตุผล ขอให้คุณฉุกใจคิดสักนิดค่ะ วันนี้คือหนทางแห่งปัญญาที่แท้จริง หรือเป็นลองจินตนาการถึงสถานการณ์สมมุตินะคะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่สร้างสถานปฏิบัติธรรมได้อย่างสวยงามอลังการท่านมีชื่อเสียงว่าศักดิ์สิทธิ์นัก ใครไปทำบุญด้วยแล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น ตอนแรกท่านอาจจะบอกว่าให้ร่วมบุญตามกำลังศรัทธา แต่ไม่นานก็จะเริ่มมีบุญแพ็กเกจพิเศษเกิดขึ้น ทำบุญ10,000 บาทได้รับพรชุดเล็ก ทำบุญ100,000 บาทได้เป็นเจ้าภาพพิธีใหญ่ พร้อมรับวัตถุมงคลรุ่น limited ทำบุญหลักล้านจะได้รับการเจิมหน้าผากเปิดดวงเศรษฐีเป็นการส่วนตัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ บรรยากาศของการทำบุญได้แปลเปลี่ยนไปเป็นสนามแข่งขันทางศรัทธา ผู้คนเริ่มเปรียบเทียบกัน คนนั้นทำบุญเยอะกว่า เขาคงได้รับพรมากกว่าเรา ความรู้สึกอยากได้ใคร่มี ความกลัวว่าจะน้อยหน้าคนอื่น มันถูกกระตุ้นขึ้นมาอย่างแนบเนียน จากที่เคยตั้งใจจะไปทำบุญ เพื่อชำระล้างจิตใจ กลับกลายเป็นว่าเราไปเพื่อลงทุน หวังผลตอบแทน ไปเพื่อสนองกิเลสความอยากรวยของตัวเอง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการใช้อามิส หรือสิ่งล่อใจทางวัตถุมาเป็นเครื่องมือในการตักตวงผลประโยชน์ โดยเอาความเชื่อของผู้คนเป็นตัวประกันค่ะ นี่เพียงกลลวงที่เล่นกับความโลภในใจเรากันแน่ เพราะแก่นแท้ของพุทธศาสนา คือการลดละกิเลส ไม่ใช่การส่งเสริมกิเลสให้พอกพูนขึ้นค่ะ สัญญาณอันตรายที่ 4 คนที่พยายามแยกคุณออกจากคนรอบข้าง สังเกตได้จากการยุแย่ให้แตกแยก หรือปิดกั้นการคบหาสมาคมกับผู้มีปัญญาคนอื่น สัญญาณข้อนี้น่ากลัวมากนะคะ เพราะมันคือยุทธวิธีแบ่งแยกแล้วปกครองในทางจิตวิญญาณ คนที่ต้องการควบคุมเราอย่างสมบูรณ์แบบ จะรู้ดีว่า อุปสรรคที่สำคัญที่สุดของเขา ก็คือกัลยาณมิตรของเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือครูบาอาจารย์ท่านอื่นที่มีปัญญาและหวังดีกับเราจริงๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าคนเหล่านี้คือกระจกที่จะสะท้อนความจริงให้เราเห็น พวกเขาอาจจะตั้งคำถามที่เราไม่เคยกล้าถาม อาจจะชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติที่เรามองข้ามไป หรืออาจจะให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ทำให้เราตาสว่างขึ้น ดังนั้นผู้ที่แสวงหาประโยชน์จากศรัทธาจึงมักจะพยายามตัดเราออกจากเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีงามเหล่านี้ วิธีการของพวกเขาก็แยบยลมากค่ะ พวกเขาอาจจะพูดกรอกหูเราทุกวันว่า คนพวกนั้นไม่เข้าใจธรรมะที่แท้จริง พวกเขาเป็นมารขัดขวางทางบุญของเธอ หรือครอบครัวของเธอมีแต่กรรมเก่าอยู่ห่างๆไว้จะดีกว่า ไม่อย่างนั้นจะถูกดึงให้ตกต่ำไปด้วย หรืออาจจะสร้างกฎเกณฑ์แปลกๆ ห้ามไม่ให้เราไปพบปะผู้คน ห้ามไม่ให้อ่านหนังสือหรือฟังคำสอนจากสำนักอื่น โดยอ้างว่าจะทำให้สับสน จะทำให้พลังเสื่อม เป้าหมายของพฤติกรรมเหล่านี้มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ นั่นคือการทำให้เราโดดเดี่ยว
เมื่อเราถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เมื่อไม่มีเสียงทัดทานจากคนอื่น เราจะรับฟังข้อมูลจากเขาเพียงแหล่งเดียว ความคิดของเราจะถูกครอบงำ การตัดสินใจของเราจะขึ้นอยู่กับเขาแต่เพียงผู้เดียว ในสภาวะเช่นนี้ เราจะกลายเป็นคนที่อ่อนแอ ว่างง่าย และง่ายต่อการควบคุมบงการอย่างที่สุด พฤติกรรมเช่นนี้มันขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสิ้นเชิง พระองค์ทรงสอนเรื่องโอปเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา ซึ่งแปลว่า การไม่คบคนพาลและการคบหาบัณฑิต ถือเป็นมงคลอันสูงสุด การคบบัณฑิตหรือการมีกัลยาณมิตร จะช่วยประคับประคองให้เราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ดังนั้นหากใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วพยายามทำให้คุณมองครอบครัวในแง่ร้าย ทำให้คุณผิดใจกับเพื่อนที่ดี หรือห้ามปรามไม่ให้คุณไปแสวงหาความรู้จากแหล่งอื่น จงมีสติและตระหนักรู้เถิดค่ะ ว่านั่นไม่ใช่ความหวังดี แต่มันคือสัญญาณอันตรายของการครอบงำที่กำลังจะดึงคุณให้จมดิ่งลงไปในโลกที่มืดมิดและคับแคบ ซึ่งมีเพียงเขาคนเดียวที่เป็นผู้ควบคุม และสัญญาณอันตรายข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 คนที่ใช้ความกลัวหรืออำนาจเบียบบังคับ สังเกตได้จากการข่มขู่ด้วยเรื่องบาปบุญคุณโทษ การสาปแช่ง หรือการอ้างอำนาจศักดิ์สิทธิ์เพื่อควบคุมชีวิตคุณ เมื่อวาทศิลป์และการหลอกล่อด้วยผลประโยชน์ไม่ได้ผล ไม้ตายสุดท้ายที่คนเหล่านี้จะนำมาใช้ก็คือความกลัวค่ะ ความกลัวเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการทำลายสติปัญญาของมนุษย์ เมื่อคนเราตกอยู่ในความกลัว เราจะไม่สามารถคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลได้อีกต่อไป คนเหล่านี้จะเปลี่ยนจากนักบุญผู้เมตตามาเป็นผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่น่าเกรงขาม พวกเขาจะใช้เรื่องบาปบุญคุณโทษมาบิดเบือนเพื่อสร้างความหวาดกลัว เช่น ถ้าไม่ทำบุญตามที่บอกชีวิตจะตกต่ำ ครอบครัวจะวิบัติ ถ้าออกจากสำนักนี้ไปจะต้องตกนรกหมกไหมจะถูกเจ้ากรรมนายเวรตามเล่นงาน หรือที่ร้ายแรงที่สุดคือการสาปแช่งผู้ที่ไม่เชื่อฟัง หรือผู้ที่ตั้งคำถามกับพวกเขา การกระทำเหล่านี้เป็นการเอากฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติที่เที่ยงตรง มาใช้เป็นเครื่องมือข่มขู่คุกคาม พวกเขาตั้งตนเป็นผู้พิพากษา เป็นผู้ชี้ขาดว่าใครจะขึ้นสวรรค์ ใครจะลงนรก ซึ่งเป็นการกระทำที่โอหังและผิดไปจากหลักความจริงอย่างมหาศาล พระพุทธเจ้าสอนว่ากรรมเป็นของของตน เราเป็นผู้กระทำ และเราก็เป็นผู้รับผลของการกระทำนั่นเอง ไม่มีใครสามารถมาดลบันดาลหรือสาปแช่งให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลงได้ นอกจากการกระทำของเราเอง การสอนให้คนกลัวบาปนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องเป็นการกลัวที่เกิดจากหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อผลของบาป ซึ่งจะนำไปสู่การไม่ทำบาปนั้น ไม่ใช่การกลัวตัวบุคคลที่ขู่ว่าจะลงโทษเรา นอกจากนี้พวกเขายังอาจอ้างอำนาจศักดิ์สิทธิ์เพื่อเข้ามาควบคุมการตัดสินใจในทุกๆเรื่องของชีวิตเรา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น วันนี้จะกินอะไร จะใส่เสื้อสีอะไร ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ เช่น จะเรียนต่อคณะอะไร จะแต่งงานกับใคร หรือแม้กระทั่งจะรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยวิธีไหน พวกเขาจะอ้างว่าได้รับบัญชาจากเบื้องบน และเราต้องทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือการลิดรอนอิสรภาพและสติปัญญาของเราอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ มันทำให้เรากลายเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พระองค์สอนให้เรามีสติ มีปัญญา และใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท ไม่ใช่การมอบอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดในชีวิตของเราไปไว้ในมือของใครคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกลัว รู้สึกถูกบีบคั้น รู้สึกไม่มีทางเลือก เพราะคำขู่หรือการอ้างอำนาจของใครบางคน ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่อันตรายอย่างยิ่ง และมันเป็นเส้นทางที่ตรงกันข้ามกับหนทางแห่งความพ้นทุกข์ที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้โดยสิ้นเชิง
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกถึงกรณีศึกษาที่เราอาจเคยได้ยินได้ฟังจากข่าวสารดูนะคะ มีกลุ่มความเชื่อมากมายที่เริ่มต้นจากผู้นำที่มีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวใจเก่ง ในช่วงแรกทุกอย่างดูสวยงาม เต็มไปด้วยความรักความเมตตา แต่เมื่อเวลาผ่านไป สัญญาณอันตรายทั้ง 5 ข้อก็เริ่มปรากฏชัดขึ้น ผู้นำเริ่มเรียกร้องเงินทองและทรัพย์สิน เริ่มสร้างกฎเกณฑ์ที่แปลกแยก ตัดขาดลูกศิษย์จากครอบครัว และสุดท้ายก็ใช้ความกลัวและการลงโทษเพื่อควบคุมทุกคนให้อยู่ในอำนาจ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความเจ็บปวด การสูญเสีย และศรัทธาที่แหลกสลายของคนที่ตกเป็นเหยื่อ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งค่ะ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคม เพราะมนุษย์ยังคงมีกิเลส และศรัทธาที่ขาดปัญญา ก็ยังคงเป็นจุดอ่อนที่ถูกใช้ประโยชน์ได้เสมอ และนั่นก็ได้นำเรามาสู่จุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นจุดพลิกผันที่น่าตกใจสำหรับใครหลายคน
ความจริงที่ว่าศรัทธาที่ปราศจากปัญญาคือช่องโหว่ที่อันตรายที่สุดที่เราสร้างขึ้นมาเอง ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด แม้ว่าจะมีผู้ไม่หวังดีอยู่มากมาย แต่ประตูที่เปิดให้พวกเขาเข้ามาในชีวิตเราได้ ก็คือใจของเราเอง ใจที่โหยหาทางลัด ใจที่อ่อนแอ และต้องการที่พึ่งพิงโดยไม่ไตร่ตรอง ใจที่เต็มไปด้วยความโลภและความกลัว ใจที่ยอมมอบอำนาจการตัดสินใจของตัวเองให้คนอื่น เพียงเพราะขี้เกียจที่จะคิด หรือเพราะอยากจะสบาย การป้องกันที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่การไปไล่จับผิดคนอื่น หรือการสร้างกำแพงแห่งความหวาดระแวงขึ้นมา แต่คือการหันกลับมาสร้างป้อมปราการภายในให้กับตัวเองค่ะ และป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้เรา ก็คือไตรสิกขา หรือการฝึกฝนใน3เรื่อง อันได้แก่ ศีล สมาธิ และปัญญา ศีลไม่ใช่แค่การท่องข้อห้าม แต่คือการฝึกฝนให้กายและวาจาของเราเป็นปกติ ไม่เบียดเบียนใคร เมื่อเรามีศีลเป็นพื้นฐาน เราจะไวต่อการกระทำที่ผิดศีลของคนอื่น เราจะมองออกทันทีว่า ใครคือคนที่พูดอย่างทำอย่าง ศีลจึงเปรียบเสมือนเครื่องตรวจจับความผิดปกติด่านแรก
สมาธิไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้สงบ ตั้งมั่นและมีพลัง เมื่อเรามีสมาธิ จิตของเราจะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หวั่นไหวง่ายไปกับคำพูดที่เย้ายวน หรือคำข่มขู่ที่น่ากลัว เราจะสามารถหยุดคิดพิจารณาได้ ก่อนที่จะเชื่อ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป สมาธิจึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันอารมณ์ ที่ไม่ให้ความโลภและความกลัวเข้ามาครอบงำเราได้ และสุดท้าย ปัญญา นี่คืออาวุธที่สำคัญที่สุด ปัญญาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ความฉลาดหรือความรู้เยอะ แต่คือความเห็นแจ้งตามความเป็นจริง คือการมองเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย คือการเข้าใจกฎแห่งกรรม คือการรู้เท่าทันกิเลสในใจของตัวเองและของผู้อื่น เมื่อเรามีปัญญา เราจะมีดวงตาเห็นธรรม ที่สามารถมองทะลุเปลือกนอกที่สวยหรู เข้าไปถึงเจตนาที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายในได้ เราจะไม่ถูกหลอกด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เพราะเรารู้ว่าสิ่งสูงสุดคือการดับทุกข์ที่ใจเราเอง ปัญญาจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องให้เราเห็นทางที่ถูกต้อง และมองเห็นหลุมพรางที่ซ่อนอยู่ได้อย่างชัดเจน เมื่อเรามีศีล สมาธิ ปัญญาครบทั้ง3อย่างนี้ เราจะกลายเป็นคนที่มีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา เราจะยังคงมีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แต่จะเป็นความเชื่อที่ผ่านการไตร่ตรอง ผ่านการพิจารณาด้วยเหตุและผล เราจะสามารถแยกแยะได้เองว่าคำสอนไหนคือแก่น คำสอนไหนคือเปลือก ใครคือกัลยาณมิตรที่แท้จริง และใครคือมิตรเทียมที่แฝงตัวมา เราจะไม่ต้องรอให้ใครมาหลอกลวง เพราะเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดอยู่ในตัวเราแล้วค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะคำเตือนของพระพุทธเจ้าในเรื่องการอย่าเชื่อคนง่าย ไม่ได้มีเจตนาให้เรากลายเป็นคนขี้ระแวง หรือปฏิเสธศรัทธาไปเสียทั้งหมด แต่พระองค์ต้องการให้เราเป็นชาวพุทธที่ตื่นรู้ เป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างชาญฉลาด มีสติรู้เท่าทันโลกและผู้คน การพิจารณาผู้คนจาก 5 สัญญาณที่เราได้คุยกันไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดูที่การกระทำเทียบกับคำพูด การสังเกตเจตนาที่หวังแต่ผลประโยชน์ การรู้ทันกลลวงเรื่องอามิตรและปาฏิหาริย์ การระวังการถูกแยกออกจากกัลยาณมิตร และการไม่ยอมจำนนต่อความกลัว ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่พระองค์มอบให้
แต่เครื่องมือที่ดีที่สุด เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ก็คือการหันกลับมาพัฒนา ศีลสมาธิปัญญาในตัวเราเอง เพราะเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างนั้นจะขจัดความมืดบอดทั้งปวง และเราจะสามารถเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความดีงาม ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยด้วยตัวของเราเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวทำนองนี้บ้างหรือไม่ หรือมีมุมมองความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร สามารถร่วมแบ่งปันกันได้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ